เรื่องเกิดขึ้นในพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า และประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นราชบุรุษคนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศลถึงที่ประทับ แล้วกราบทูลณที่ใกล้พระกันของพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระนางมัลลิกาเทวีทรงประสูติพระธิดาแล้ว เมื่อบุรุษกราบทูลแล้วอย่างนี้ พระเจ้าประเสนทิโกศล มิได้ทรงเบิกบานพระทัยแต่ประการใด ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า พระเจ้าประเสนทิโกศลไม่ทรงเบิกบานพระทัย จึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า ดูก่อนมหาบพิตรผู้ยิ่งใหญ่กว่าปวงชน เป็นความจริงที่สตรีบางคนก็เป็นผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงชุบเลี้ยงไว้เถิด สตรีที่มีปัญญา มีศีล เฝ้าจงรักภักดีต่อพระภัสดา ปฏิบัติแม่ผัวดั่งเทวดา บุรุษที่เกิดจากสตรีนั้น ย่อมเป็นคนแกล้วกล้า เป็นเจ้าทิศ คือมีชื่อเสียง บุรุษของภรรยาผู้มีคุณสมบัติเช่นนี้ แม้ราชสมบัติก็ยังครอบครองได้